ไม่ใช่เรามาถูกโบเนี่ย เช็ดแค่เหมือน Home Sweet Home เลยคุณผู้ชมอ๋อเนี่ยเจอป้ายโอเคโอ้ใจหาย <laughs> แล้ว GPS อ่ะมันมาหยุดหน้าป้ายวัดอ่ะท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวว่าไง
ยังไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
แกนี่แผ่นเมืองนู้น โอ้โหทางเข้าโคตรน่ากลัว ฝากถึงโอ้โห
อุ้ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้โห
ที่รักเราลงได้เหรอ
มาช่วย อย่าขูดนะลูก
ก็สรรหามาเที่ยวกันนะเรา
โอ้ย แม่งไม่กี่เลี้ยวเข้ามาใจหายแวบเลยไอ้ปุ่ม GPS อะเขาปักไว้หน้าแบบเป็นหน้าวัดอะคุณผู้ชม <laughs> เป็นหน้าซุ้มวัดอะน่ากลัวมากโอ้ยคนเยอะคนเยอะได้อยู่ได้อยู่ที่รักรถหลายคันรถหลายคัน โอเคกูไม่เหงาแล้วเอานี่เขาบอกให้เราจอดนี่ โอเคครับพี่ได้ครับพี่ โอเคครับพี่เรียบร้อย เอาลงดิข้าถ่ายเลย
อ่า
โอเคตอนนี้ เราถึงที่พักด้วยกูกล่าวสวัสดีคนดูอยู่นะแดดแม่งจัดจัดถือดีกว่าไหมเนี่ยโอเคตอนนี้ผมถึงที่พักแล้วนะครับผมบินหลาลาฟก็ งงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมอยู่ๆมาเที่ยวผมไม่ออกจากบ้านเลยมาประมาณเดือน2เดือนนะท่านผู้ชมแล้วเลือกวันออกที่ดีด้วยนะเป็นวันที่เขามาเที่ยววันตรุษจีนกันโอ้โหแม่งรถโคตรพ่อโคตรแม่แห่งความติดคือไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดแม่งติดแบบ <laughs> ตอนนี้พี่เจนอยู่ที่ห้องพักแล้วนะครับผมมีหน้าที่มาขนของวันนี้ก็ตั้งใจถ่ายคลิปมาฝากท่านผู้ชมมาแค่คืนเดียวเพราะว่ามาหลายคืนมากไม่ได้เป็นห่วงหมานะครับผมขนของกัน เรามีกระเป๋าที่ได้จาก Summoner War ได้มาก็ใช้งานเลยเห็นไหมแล้วก็มีอะไรเนี่ยมีกระเป๋าพี่เจนมีขาตั้งกล้องและให้กูมาคนเดียวด้วยนะกูเป็นเทพมั้งอย่างชอบเลยเดี๋ยวยกของก่อน สบายแหละ ถึงห้องพักแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูพร้อมกันนี่ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องน้ำซึ่งอยากจะถามคนออกแบบว่า เพื่อ แล้ว อ่ะสมมติว่าผมนั่งขี้อยู่เนี้ยแล้วเมียผมอยู่ข้างนอกอ่ะเขาก็มองเห็นผมนั่งขี้นะเว้ยเพื่ออะไรวะเนี่ยกระจกมันใสท่านผู้ชมดูนี่จ๊ะเอ๋ขี้เป็นไงบ้าง แต่ว่ามันมีนี่ท่านผู้ชม มีม่านนี่นะครับเดี๋ยวผมลองดึงม่านให้ดูนี่เห็นไหมมีม่านโหมีอ่างด้วยเหมือนรู้แหละว่าเราเป็นคนชอบอ่างนะครับนี่ในส่วนของห้องน้ำนะออกจากห้องน้ำมาเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นโต๊ะ ตัวหนึ่งนี่นะครับผมเผื่อ ทำงานอะไรอย่างเงี้ยมีปลั๊กให้บรรยากาศดีเด้อนี่มีทีวีให้ด้วย LG เยอะๆโอเค มีใครนั่งอยู่ด้วยครับอ้าวคุณเจนจิลา <laughs> ชอบไหม
ชอบค่ะเป็นคนเลือกเองก็ต้องชอบดิ
<laughs> ส่วนของด้านนอกเนี่ยนะครับก็จะมีนี่เป็นสระน้ำขนาดเล็กนะครับผมเป็น2บ่อเชื่อมกับห้องข้างๆนะครับแล้วก็จะมีบรรยากาศด้านนอก ใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมงนะครับผมกว่าจะมาถึงจากบ้านผมนะจากนครปฐมมาประมาณ3ชั่วโมงแต่ถ้าเพื่อนๆอยู่กรุงเทพเนี่ยไม่ต่ำกว่า4จริงๆมันอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่ารถมันติดนะครับวันนี้คนมาเที่ยวกันเยอะ เข้ามาในห้องก่อน ร้อนพี่เจนเขาแบบเขามีความสุขดูดิเคยเห็นเขามีความสุขขนาดนี้ไหมกูเป็นผัวเขาเนี่ยกูยังไม่เคยเห็นเขามีความสุขขนาดนี้เลย ท่าน <coughs> ผู้ชมเสียงแอร์ดังไปไหมเนี่ยต้องแอบมาพูดผมเนี่ยซื้อดอกไม้นะครับผมไว้ให้พี่เจนแต่ว่ามันมาไม่ทัน นะครับผมก็เลย พามาเที่ยวก่อนกลับบ้านไปเนี่ยดอกไม้น่าจะมาส่งพอดีช่วงวันที่ผมถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับเป็นวันที่12กุมภากลับถึงบ้านก็13 14ก็น่าจะให้ดอกไม้พอดีนะครับ เขาน่าจะไม่ได้ยินนะครับผมอยู่ในห้องนะครับ จริงๆวันนี้อยากพาไปเที่ยวด้านนอกด้วยนะท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาเรียกว่าถ้ำละว้าใช่ไหมที่รักถ้ำละว้า
เราว้าเหรอ จำชื่อไม่ได้ประมาณนี้แหละ
ขอนั่งซิลๆมั้งนี่
มืดเปล่า
แล้ว <laughs> คนถ่ายคลิป vlog เขาทำอะไรกันบ้างวะ
พูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อย พูดอะไรดีวะ <laughs> มือใหม่หัด vlog ก็อย่างเงี้ยคุณผู้ชมอาจารย์เล่นน้ำเปล่า
กำลังคิดอยู่ว่าเราเล่นจะเล่นตรงนี้หรือเราจะลงไปเล่นข้างล่างเพราะเล่นข้างล่าง
เอาเราก็เล่นตรงสระดิจะไปลงมาเล่นข้างล่างทำไมโอ้น้ำแรงขนาดนั้นตัวไม่ปิวเลยไง
กำลังคิดว่าเราควรไปซื้อขนมมากินด้วย
ที่ไหน
ต้องออกไปข้างนอกเลยอะในนี้มันมีแต่อาหารซึ่งเราจะกินได้ก็ตอนเย็นไงก็เลยคิดว่าหลัง สองทุ่มครึ่งครัวปิดเรายังไม่นอนเราก็ต้องมีอะไรกิน
ยังไม่กลัวอ้วนเหรอ
ไม่เขาไม่อ้วนแล้ว อยากลงเล่นน้ำได้เลย
ไอ้ที่รักอ่ะ
ก็เดี๋ยวเขาถ่ายคลิปให้
ทำไมยังไม่เล่นอ่ะเขา
ก็ยังไม่อยากเล่นนะขี้เกียจล้างหน้า
งั้นเขาก็ยังไม่เล่นเราเล่นพร้อมที่รักอ่ะ
เอ้าก็ตอนนี้มันร้อนไงที่อยากเล่น
ก็เราค่อยเล่นตอนเย็นไง
ก็ได้
นั่งเข้าไปได้ไงร้อน
เขาไม่ร้อน
คือผมเนี่ยเป็นมนุษย์ที่แบบไม่สามารถอยู่ด้านนอกได้อะนะครับผมเป็นคนขี้ร้อนมาก ไม่ใช่กระแดะนะแต่แบบมันร่างกายมันเป็นไปเองอะท่านผู้ชมนี่ที่นอน ยัด ไอ้เหี้ยทำตัวเหมือนเน็ตไอดอลเลยอะต้องแบบถือกล้องแล้วแบบอ๋อ นานๆทีผมจะมี moment อย่างนี้นะเนี่ย moment แบบปล่อยวางอ่ะเหมือนไม่ต้องคิดอะไรแล้วแบบ chill แบบ นอนเลยได้ไหม ตอนแรกอะผมคิดไว้ว่ามาถึงก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ถ้ำนู้นถ้ำนี้เพราะว่าการนะถ้ำมันเยอะใช่ไหมมาถึงแล้วแม่งหมดแรงเลยอะผมมาในวันที่แบบคนหนีออกจากกรุงเทพเพื่อที่จะมาเที่ยวต่างจังหวัดกันนะที่บ้านนอนสบายกว่านี้นะ แต่ทำไมตอนนี้รู้สึกว่าที่นี่มันดีจังเลย ถ้าผมหลับไปทำไงอะ พี่เจนเขาชิลดูดิเขาชิลเขานั่งชิลไหมดูดิ เขานั่งแบบนั่งอย่างชิลอะคุณผู้ชมดูดิ ผมอะบอกเขาว่าผมจะพาเขามาเที่ยวตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่าก็ไม่เคยได้ไปแบบไหน2 ต่อ 2อะท่านผู้ชมนี่น่าจะเป็นการเที่ยวครั้งแรกในรอบโอ้โหตั้งแต่คบกันเลยมั้ง ตั้งแต่คบกันเลยคบกันผมเคยพาพี่เจนไปเที่ยว2 ต่อ 2อยู่ครั้งหนึ่งตอนไปชะอำแต่เนี่ยน่าจะเป็นครั้งที่2ครับที่ไปไหนมาไหน2คนนะคือก่อนหน้านี้คือจะไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนี่น่าจะเป็นครั้งที่2ครับที่มาเที่ยวด้วยกันเขาก็ดูดีใจนะแล้วเขาก็ถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนึงนะครับผมเดี๋ยวผมขอพักก่อนนะครับปวดตูดปวดขาปวดตัวไปหมดเลยแต่ต้องหาหมอนวดมานวด <laughs> ยาก พักก่อนนะเดี๋ยวเราจะปิด transition แบบเท่ๆ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหาซื้ออะไรกินต้องรีบไปหาซื้ออะไรกินไว้ก่อนเพราะว่าครัวเขาปิดประมาณ 2 ทุ่มนะครับผมทำอะไรเพื่อ <laughs> คืออะไร
ไม่รู้
ใช่ <laughs> ที่รักนะนี่ แล้วที่รักก็เดี๋ยวมาแคปจากวิดีโอเอา <laughs> พอใจยัง <laughs> เป็นไงมั่งรู้สึกดีไหมพามาเที่ยว
ก็ดีนานๆทีได้ออกจากบ้าน
นานๆทีได้แต่งตัวนานๆทีได้ออกจากบ้านวันนี้อยากกินอะไรตอนเย็นเขาตามใจที่รักแบบ 100%
แต่จริงก็อยากกินอาหารทะเล แต่ไม่รู้เขามีไหม
แถวนี้เหรอ แต่ที่รักถอดหน้ากากก่อน
ทำไมอะ
ถอดหน้ากากก่อน ที่รัก
ฮะ
เขารักที่รักนะ
แก
<laughs> เขาพูดจริงเชื่อป่ะ
เชื่อเขาก็รักที่รักไง
เอ๊ะที่รักถอดหน้ากากก่อน
โอ้
ถอดหน้ากากบอกรักกันเร็วๆอ่ะ
เขาก็รักที่รัก
<laughs> ทำไมเราต้อง
ที่ทำอะไรเนี่ยที่ใส่ฟิลเตอร์อะไรตลกตลกใส่เขาด้วย
บ้าเขาไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรเลย
แล้วจะขำทำไม
เขาถ่ายคลิปให้เราแบบอยู่ๆก็มาเดินบอกรักกันแบบอะไรครับเนี่ยคนดูแบบตอนนี้ว่าคนดูรู้สึกอะไรอยู่
อ้วก
อย่างที่เจนบอกครับผมไม่ค่อยออกจากบ้านกันวันๆอยู่แต่กับบ้านอยู่แต่กับแม่อยู่กับน้องอยู่กับหมาเดี๋ยวไปหาซื้อของกินกันท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้มีอะไร น่ากิน นะครับ โอ้ โอ้โห มาเที่ยวกันยังมีวัยรุ่นนครปฐม เชื่อบ้านเราไม่ของจริงว่ะที่รัก ถึงแล้วนะครับน้ำตกไทรโยกน้อยแล้วก็
กำลังจะกลับแล้ว
กลับแล้วนะครับผมภายใน3 นาทีนะครับ
ที่โรงแรมบางทีวันพี่จ๋าเลย สบาย
หมาน่ารักมาเร็วกลับเร็วครับไม่รู้ทำอะไรเด็ก <laughs> กระโดดน้ำตกกันตุ้มตามตุ้มตามย้อนกลับไปเด็กนะสนุกนะตอนผมเด็กๆผมก็อย่างนี้แหละเวลามาเที่ยวก็เลยเข้าใจอะไรกินก่อนปะหลังจากที่ไปเที่ยวน้ำตกแบบสนุกสนานนะครับเราก็ซื้อของกลับไปกินที่ห้องอุ๊บ นี่ น้ำแข็ง นะครับแล้วก็มีของฝากเอาไปฝากแม่แล้วก็เข้าเซเว่นเล็กๆน้อยๆโอ้น่ากินอ่ะ ขอลองชิม
ได้ไหม
อร่อยไหมที่รัก
เขายังไม่ได้กินเลย
<laughs> ไปกลับห้องกัน อร่อยไหม
อร่อย
สู้ตายครับมะม่วงกับเขาเรียกว่าอะไรนะ
น้ำพริกกะปิปะ
มีกะปิด้วยอ่ะพริกเกลือกะปิ พริกเกลือสักอย่างนึงท่านผู้ชมนี่เราต้องโกยมาอย่างนี้ท่านผู้ชมนี้ โกยมาอย่างนี้ที่จะปึ๊บ อันนี้น้ำปลาหวานทำไมช่วงนี้อยากกินแต่ของเปรี้ยวแทกท้องไหมเนี่ย อันนี้เด็ดกว่า เดี๋ยวเรากินตรงนี้เสร็จเนี่ยเราจะไปเล่นน้ำกัน ดี เอาไม่คัดอ่ะ ถ่ายMVเหรอคะ อยากลองลงก่อนเร็ว
หนาว
เอ้าเล่นน้ำก็ต้องลงน้ำเนี่ยน้ำน่าลงเที่ยวถ่ายเขาก็ลงก่อนแต่เขาลงกันที่ไรก็ต้องลงนะ
ได้เดี๋ยวลง
<laughs> น้ำเย็นปะ
เย็นเดี๋ยว
เจ็ดแค่ เจ็ดแค่ อุ้ยเหี้ย
เขาบอกแล้วว่ามันหนาวลงไปเลย
ถ้ามาไม่เล่นก็ยังไงอยู่นะ
จะลงไปก่อนจะได้รู้ว่าลึกไหม
ชีวิตโคตรเย็นมันลงไม่ได้
ลงได้เธอลงไปเลยทีเดียว
แม่คนเก่งไม่ลงก่อน
อ่ะค่ะลงครึ่งขา
เย็นไหม
เย็น
ไอ้เหี้ย
เธอลงไปครึ่งตัวแล้วลงไปเถอะถ้าเธอลงไปทั้งตัวแล้วเดี๋ยวมันก็หาย
จริงเหรอ
ลงไปเลย
สาบานเลยเนี่ยต่อหน้าฟ้าต่อหน้าแบบภูเขาเลย ไอ้เชี่ยเราไม่เย็นมาก ไอ้เชี่ยมันโคตรเย็น เราเสียงดังไม่ได้เพราะว่า ข้างห้องก็มีคนเรียกลงมาดิ เหลี่ยมได้ เนี่ย
ว่าเดี๋ยวเขาลงแล้วเขาถ่าย
ใช่เปล่า
ทีละก่อนลงดิ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ไม่งั้นเขาจะเปลี่ยนเสื้อผ้ามาทำไม
อันนี้เดี๋ยว เราจะเหลี่ยมเหรอ
มันก็หนาวแหละรู้แต่ว่ามันต้องลงไง
มาแล้วไง เอาดิ ที่รัก อึ๊บ อุ้ยแต่วิวสวยเด้อท่านผู้ชมเป็นไง นี่นะครับกูละเสียวมือถือกูตกจริงๆไงท่านผู้ชมเหมือนเรามาเที่ยวด้วยกันไหมอารมณ์นั้นปะผมรู้แล้วทำไมคนชอบดู vlog ผมเข้าใจความรู้สึกแล้วท่านผู้ชมฮะ
ยังหนาวอยู่ไหม
ไม่ค่อยหนาวแล้วมันหนาวแค่ครั้งแรกที่ลงแค่นั้นแหละค่ะพี่เจนลง โอ้ยไม่โคตรเย็น
มันเย็นอ่ะเขาใส่ขาสั้นอ่ะ
ไม่ไหวขึ้นไม่ไหวขึ้น
เดี๋ยวไม่คุ้มไง
โคตรเค็มเลย อะไรครับ โอ้แต่วิวสวยนะดูดิวิวข้างหลังสวยสวยคุณผู้ชม
โดนพุงแล้วมันหนาว
ที่รักต้องตอบพี่ถูกถ้ารักตอบคำถามไม่ถูกเขาจะทิ้งที่รักลงเขาชอบสีอะไร 1 2 3อ่ะตอบถูก
สีส้ม ถ้าลงมันต้องได้ลงเลย
ตอบถูกตอบถูกเขาชอบกินอะไร
ยัง ลงเลยแล้วกันที่เรามันเปียกไปครึ่งตัวแล้วว่า
ที่รักลงอ่ะ ค่อยๆลง น้ำแบบเหมือนเอาน้ำแข็งอะมาลงไว้อะ โคตรดีเลยคุณผู้ชมโอ้โหยุงแม่งตัวเท่าแมงวันอะ ยุงไม่ตัวไทยคุณผู้ชมครับ ผมมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชม มันอาจจะฟังดูเศร้า ผมหล่อฮะ อันนี้หลังจากที่เราเล่นน้ำมาเสร็จเราไปไหนต่อ
อาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าว
นะครับ
เดี๋ยวไม่คุ้มเล่นไปเลย
โอเค เดี๋ยวผมเล่นน้ำอะไรก่อนสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อเดี๋ยวเจอกันฮะ ขอ
ไม่คุ้มแล้ว
เล่น <laughs> ไม่เลยบอกคนดูไหม
ไม่มีค่ะ
<laughs> ล้างของเขาก่อน
ไม่ได้มันออกกล้อง
อ้าวทำไมสามีภรรยาค่ะจดทะเบียนสมรสค่ะ
เดี๋ยว YouTube เขาแบนไง
ใครวะหยุดไหนใครแบน
มัน
นี่เมียกูอยู่ของแบน ไปละเดี๋ยวเจอกัน นี่กับข้าวมาแล้วน้อยอย่างเยอะเลยท่านผู้ชม <laughs> อันนี้เป็น กุ้งแช่น้ำปลานะครับยำวุ้นเส้นเย็นวุ้นซ้ำสปาเกตตี้ขี้เมาข้าวผัดชิมหน่อยนี่ชิมนี้กุ้งแช่น้ำปลาครับคุณผู้ชม ใช้มือไปแล้วจิ้มไปเลย เป็นไง อร่อยไหม ทำตัวเป็นเน็ตไอดอลเลยนะครับถ่ายทุกสถานการณ์ไงเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามีพูดคุยกันตอนช่วงกลางคืนนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง กินข้าวก่อน โอเคครับคุณผู้ชมครับเวลาตอนนี้ 3 ทุ่มกว่าๆนะครับหลังจากกินข้าวเสร็จมึนๆเบลอๆแล้วเดี๋ยวก็จะนอนแล้ววันนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยไม่ได้เหนื่อยเที่ยวเหนื่อยขับรถชอบที่พักมากมากแบบมากๆเลยข้อเสียมีไหมที่พักที่รัก
ไก่
อ๋อมันไกลแค่นั้นแหละ อีกหนึ่งข้อเสียคือ Wi-Fi ที่นี่ไม่ค่อยดีมันดูทีวีไม่ค่อยได้แต่ว่าทีวีเขาเป็นระบบแบบทีวีรุ่นใหม่เลยนะรุ่นเดียวกับที่บ้านผมเลยที่ผมซื้อใหม่ LG แต่ว่า Wi-Fi มันอาจจะไม่ค่อยดีถ้าสมมุติว่าผู้บริหารหรือเจ้าของผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็อยากให้แก้ไขเรื่องนี้รวมทั้งทุกที่เลยผมว่ายุคนี้มันเป็นยุคอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการให้ความสำคัญกับอินเทอร์เน็ตถ้าลูกค้า happy อย่างเงี้ยเขาก็บอกต่อแต่ที่เหลือผมโอเคหมดเลยนะห้องน้ำสระหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในห้องเนี่ยผมโอเคมากๆใกล้วันวาเลนไทน์แล้วที่รักอยากได้อะไรไหม
อะไรก็ได้ถ้าที่รักจะให้ ให้มีให้เถอะ
อะไร
ก็ขอดอกกุหลาบพี่ก็บอกเอาไปทำอะไร
แล้วที่เราเอาไปทำอะไรดอกกุหลาบอ่ะ
ก็วาเลนไทน์เขาให้ดอกกุหลาบกันไง
อ๋อเหรอ
ก็ดูแบบน่ารักดีอะไร
อ๋อเจ๊อยากได้ดอกกุหลาบ <laughs> เอามะพร้าวไปครับน้ำมะพร้าว <laughs> อยากได้ดอกกุหลาบ
ก็เขาเคยบอกไปว่าเออ
อ๋อ
วาเลนไทน์ซื้อดอกกุหลาบให้เขาสักดอกนึงสิอะไรอย่างงี้
โอเคโอเคผมกับพี่เจนเนี่ยคบกันมากี่ปีแล้วที่รัก
ปีเนี้ยปีที่สี่เข้าปีที่สี่
เข้าปีที่ 4
ใช่
แต่งงานกันปีกว่าๆเมื่อไหร่มีลูก
น่าสิ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะ <laughs> ชอบถามกันจังกูบังคับได้มั้ง <laughs> อยากเอาบังคับได้เอามา ว้าวลูกมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ท่านผู้ชมก็คลิปวิดีโอนี้ มีอะไรบอกคนดูไหมเขาจะปิดคลิปแล้ว
บอกว่าอะไรดี เขาไม่เคยบอกอะไรเลย
<laughs> โอเคท่านผู้ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็เอาไว้ที่เพียงเท่านี้ละกันถ้าอีตุ๊กแกแม่งโผล่มานะผมบอกให้จะคว้ากรรไกรจะตัดหัวมันนะครับมันคือสัตว์ที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกใบนี้ก็ฝากด้วยกับ vlog คลิปนี้นะครับผมถ้าท่านชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญเลยกดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกัน part ต่อไปไปแล้วพักผ่อน
บ๊ายบาย
เจอกันครับผม พรุ่งนี้เกียรติขับรถปะ
แล้วก็ถอดจิตขับ
เที่ยงนอนได้ค่ะเพราะที่รักง่วง คิดอะไรวะเนี่ย
ทำน้ำมันหน่อย ทำน้ำมัน
น้ำไหนอ่ะยังไม่ทำเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อคือจะสั่งให้ทำ
เขาบอกที่รักทำน้ำให้หน่อย
ได้เล่นได้เล่นมีอะไรแลกเปลี่ยนอ่ะ
เอาขนมไปห่อหนึ่ง
เฮ้ย รัก เปิดกล่องเร็วเปิดกล่อง โอ้โห
มันคืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
ต้องเปิดดูค่ะ แต่ได้ดีตื่นเต้นปะ
มันคืออะไร อ๋อดอกกุหลาบ อุ้ยสวย
<laughs> ชอบเปล่า
ชอบ
<laughs> ชอบไหม
ชอบค่ะ อันนี้คือแบบเสียเป็นของชิ้นแรกที่ที่รักเซอร์ไพรส์เขา
ไอชอบเปล่า
ชอบค่ะ สวยอ่ะ
อืม
แบบเป็นชอบแบบสีดำทอง
อืม <laughs>